ย้อนหลังไปสมัยที่ผมเรียนปริญญาโทที่อเมริกานะครับ ก็ดูท่าทางจะเนิ่นนานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ ในช่วงนั้นนะครับอตอนที่เราอยู่ที่เมืองนอกนะครับ ก็จะมีพี่คนหนึ่งครับ ชอบทำเมนูข้าวเมนูหนึ่งให้ทานนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ยัดอยู่ในปีกไก่นะครับ วันนี้ก็เลยขอลองนำกลับมาทำในรูปแบบของตัวเองแล้วกันนะครับ เชื่อว่ามีความอร่อยไม่แพ้กัน แล้วก็เมนูนี้มีความน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับกับเมนูปีกไก่ไส้ข้าวเห็ดหอมครับ ปีกไก่นะฮะที่เราจะเอามายัดไส้ได้คุณผู้ชมต้องซื้อจากตลาดบอกเขาว่าเนี่ยฮะที่ยังมาครบปีกนะครับถึงปีกบนด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเลาะ กระดูกด้านบนออกนะครับ โดยการใช้มีดเล็กๆ จะใช้มีดคว้านผลไม้ก็ได้นะครับ ค่อยๆคว้านเขาออกมานะครับ เราก็จะลักษณะนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นลักษณะบางๆ แล้วเราก็จะยัดตัวไส้ข้าวลงไปครับ ส่วนสำหรับตัวไส้นะฮะที่จะเป็นข้าวผมเลือกใช้ข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องนี่ สิ่งที่ดีสำหรับเขาก็คือว่าเปลือกหุ้มข้าวก็ยังอยู่ จมูกข้าวก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะมีวิตามินมากกว่าข้าวธรรมดา มีไฟเบอร์นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทำตัวที่จะเป็นปรุงรสข้าวของเรากันดีกว่านะครับ อันนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นโชยุ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมโดยทั่วไปจะคุ้นกับโชยุสีธรรมดา แต่ตัวที่ผมใช้เนี่ยเขาจะเป็นโชยุสีอ่อน ซึ่งถ้าเกิดพูดง่ายๆ โชยุสีอ่อนก็จะเทียบเคียงได้เท่ากับซีอิ๊วขาวนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการความหอมเหมือนโชยุ แต่เราไม่ต้องการสีเข้มมากนักนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ โชยุสีอ่อน หรือเรียกง่ายๆขอเรียกเขาว่าซีอิ๊วขาวเลยละกันนะครับ ใช้สองช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วก็เพิ่มความหวานเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลไม่ต้องเยอะครับ ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ เกลือ ผักชีนะครับ ใช้แต่ส่วนที่เป็นใบนะฮะ ไม่เอาก้าน ใส่ลงไปผสมกับน้ำซอสที่เราทำไว้นะครับมีเห็ดหอมแห้งครับ แต่เห็ดหอมแห้งนี่เราต้องแช่น้ำให้นุ่มก่อน บีบน้ำเขาออก แล้วก็หั่นเป็นเต๋าๆนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ ตัวเห็ดหอมนะฮะ เมื่อกี้เราบีบน้ำเขาออกใช่ไหมครับ พอเราคลุกกับซอส เขาก็จะดูดซอสเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป เคล้าอีกครั้งหนึ่ง ให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ ยัดไส้ฮะ เราก็ ใช้ช้อนเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ทำงานได้ง่ายครับ ผมทาน้ำมันที่หนังนะฮะเพราะว่าอยากให้หนังเขาสีสวยนะครับ อ่ะนิดหนึ่งนะฮะเกลือที่หนัง เพราะว่าเราปรุงรสด้านในแล้วแต่เรายังไม่ปรุงรสที่หนังด้านนอกนะครับ พริกไทยนะครับ อืม ไม่ต้องเยอะมากฮะเดี๋ยวไก่เราจะกลายเป็นลายจุดเยอะไปหมดเข้าอบครับผม ใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบห้านาทีเดี๋ยวเราก็จะมีปีกไก่งามๆรับประทานกันครับ ไม่ได้น่าทานอย่างเดียวฮะ จะต้องบอกคุณผู้ชมว่า กลิ่นหอมด้วยครับ ปิดเตาติ้งของเราซะก่อนนะฮะ เห็นไหมครับว่าด้านในเนี่ยสีสวยแค่ไหนนอกจากสีสวยแล้วก็ยังหอมอีกด้วยนะครับสำหรับปีกไก่สอดไส้ข้าวเห็ดหอมสูตรนี้ผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มหรืออะไรทั้งนั้นเลยครับเพราะเขาอร่อยแล้วก็มีความหอมด้วยตัวของเขาเองแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูข้าวที่พลภูมิใจเสนอและก็นำมาแบ่งปันในวันนี้ครับ